สะพานขาดไปหัวหินแล้ว หมอเจี๊ยบบอกเอาไม่อยู่แล้วดึงไม่อยู่เลยต้องไป
SunitJo Travel Channel ครับร้านยำประจวบนะฮะโดยป้ากบนะฮะ
วันนี้ก็มาอุดหนุนกันครับสำหรับ
ก็หลังจากที่กลับมา
ผลไม้ตามฤดูกาลของ
จากการอัดรายการที่กรุงเทพนะฮะรายการ
สาวน้อยนะครับ ต่อไปเป็นแมลงทอดนี่มาจากพม่าใช่ไหม
The Socail Show นะฮะนี่ครับ
แมลงทอดมาจากประเทศไทยแต่ไก่ทอดพม่า
นี่โต๊ะไหนนะโต๊ะเดิมเหรอ
ก็กลับมาขาย
นะครับ
โต๊ะ
ปกตินะครับ
อันนี้ก็
ไม้เหรอ
ที่โต้รุ่ง
มีอะไร
อันนั้นมันคือแล้วเหรอ
ประจวบนะฮะ วันนี้ข้างหลังจะมีงานนะอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะฮะจะมีงานประจำ
อันนี้จะ
ของ อำเภอกันเขานะครับเป็นการขายของนะฮะ
มาจากราชบุรีแมลงทอดจากราชบุรีนะครับหรือจะเป็นอันนี้ไข่ปลานะ
แดดก็ยังแรงอยู่นะ
อะไร
ตอนนี้ใกล้จะ6
เขาทำให้ลูกค้า
เฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปมีจำหน่ายนะครับมามีไข่ปิ้งไข่อะไรพวกนี้มี
โมงแล้วนะครับ คิวแรกเริ่มขึ้นนะฮะโดย
แมลงมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น
ป้ากบเลยนะฮะวันนี้ครับยำคิวแรกเลยครับ
แมลง ทุกชนิดแมลงทอดมาทอดกันที่นี่สดๆร้อนๆครับน้ำมันการทอดเราจะเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยนะครับไม่ซ้ำนะครับ เป็นน้ำมันคุณภาพนะครับ หมูตกอันนี้วันนี้เป็นผักตัวยักษ์ไม่มาครับวันนี้ติดธุระพาลูกชายไปสอบเข้าโรงเรียนนะครับตรงนี้มาเจอกับเราหรือจะเป็นขาหมูก็กันยาน่าจะมาพรุ่งนี้นะ
เปล่าซ้อมพลาสติกมา ซ้อมพลาสติก
มาที่ขนมกะเพราเจ้า
ช้อน อันนี้ไม่ใช่เหรอ
หนอง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มาจำหน่ายผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับวันนี้มีผักบุ้งผัก
สวัสดีครับเชิญครับ
เอา
ตำลึง
ไปไหน
ผักเล็บพุดหรือจะเป็นผักคะน้ายอดชะอม
อยากได้รองเท้านั้นผลไม้อะ
หน่อไม้ดองผักต่างๆมีที่นี่นะครับเป็นผักปลอดสารพิษอีกเจ้าหนึ่งหนองกะเพราเหมือนกันอันนี้ก็มีผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งเขาเรียกผักบุ้งพื้นบ้านผักบุ้งนา
ของไทยอะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาบอก
ยอดมะกอกมีจำหน่ายที่นี่
เมนูแรกจะเป็นยำกุ้
ยอดมะกอกยอดกระถินผักดองผักต่างๆนะครับแล้วก็ยังมี
งสดนะ
มันต้มมันเป็นมันเทศมันโบราณของเรานะครับมันเทศนะครับแล้วก็มี มะม่วงกวน สับปะรดกวนกล้วยตากมีจำหน่ายหน่อไม้ดองแน่มีจำหน่าย
ยำหอยแครงครับ
หน่อไม้ต้มก็มีครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยน่าจะเป็นขิงไหมอ๋อหน่อไม้ต้ม น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับจากไม่ใช่เพชรบุรีนะ
ของที่ใช้หน้าร้านนะไม่ต้องเอาลงไปใช้ร่วมเลยแยกไปเลย
มาจากเพชรบุรีนะครับน้ำตาลปี๊บอันนี้พริกสดก็มีจำหน่าย กล้วยน้ำว้าหวีละ10 บาทลูกโตๆอ้วนๆนะมาดูกัน อันนี้ก็ไปในเกตที่ของฝากเป็นขนมจากมะพร้าวอ่อน วันนี้มีมะพร้าวอ่อนมา ขนมจากมะพร้าวอ่อน มันยังไง แยกขายหรือว่า
ใครไหนมึงนะ
ขนมจากทำด้วยมะพร้าวอ่อน
ฮะ
เป็นขนมจากทำด้วยมะพร้าวอ่อนแล้วก็ยังมีมะพร้าวอ่อนมาจำหน่ายครับเรามะพร้าวแก้วมะพร้าวต่างๆอยู่ที่นี่นะครับน้ำตาลสดก็มีจำหน่าย
หยุดเหรอ อ๋อ
มะม่วงน้ำปลาหวานพร้อมรับประทานนะครับมาดูกันนะครับอันนี้นี่ครับ ทานตะวันต้นทานตะวันอ่อนเอาไว้ทานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเอามาดูนะครับวันนี้รู้สึกอันนี้เป็นอะไรข้าวเหนียวเผือก เป็นขนมโบราณของเรานะครับข้าวเหนียวเผือกเป็นขนมปิ้ง
แต่พอไม่มีรอเห่านางรมมา
นี่จะเป็นขนมจากแปดริ้วนะครับเป็นขนมจากมะพร้าวอ่อนนะครับของเรานะครับก็มาดูกันบูธตรงข้ามไม่ต้องตั้งบูธยังไม่มีของตั้งนะครับพรุ่งนี้มาเอาโต๊ะมาตั้งแล้วมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บ อ๋อนี่เห็นไหมวันนี้เป็นวันแรกมันก็คึกคักแน่แม่แก้วของเราเนี่ยไปเอาของลืมของมาขายของลืมของมาโต๊ะมา <laughs> ลืมก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวพบกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บ เป็นก๋วยเตี๋ยวปากท่อนะ ราคา20 บาทต่อหนึ่งห่อรับรองได้นะครับเรื่องคุณภาพ นะครับ1 กล่อง20 บาทเดี๋ยวมากำลังวิ่งไปเอาอยู่ แหมเอามาได้ตั้งนานตั้งหลายอย่างลืมอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรโอ้วันนี้มีนี่ ของดีของวัดเกตจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นลอดช่องวัดเกต มาจำหน่ายครับถุงละ80 บาท80 บาทนี่กินทั้งครอบครัวนะครับไม่ใช่ว่ากิน ไม่ใช่ถุงเล็กนะครับกินก็ได้ทั้งครอบครัวครอบครัวใหญ่ๆกินแล้ว8 คนนี่ กินไม่หมดนะ8 คนนี่กินไม่หมดกินคนละตัวนะ ครับถุงชุดละ80 บาทใช่ไหมชุดละ80 บาทเท่านั้นครับสำหรับลอดช่องวัดเกตหรือจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบเรามีจำหน่ายน้ำสับปะรด นี่ก็บรรจุขวดไว้พร้อมดื่มแช่เย็นเจี๊ยบนะครับราคาขวดละ15 บาทนะมาหนุนกันยังมีนมเป็นนมสดรสจืดนะครับขวดละ25 บาทเท่านั้นเป็นนม จากเราทำเองนะ นี่เป็น
สองอยู่ไหมจ๊ะ โคตรกุ้งหอยแครงเนาะปลาร้าได้เผ็ดน้อยเนาะ
นมที่เราทำเองนะครับทำกันสดๆนะครับไม่เจือปนสารกันบูดไม่มีนะครับทำเฉพาะขายนะครับทำเฉพาะขายกินเฉพาะวันไม่มีสต็อกไว้นะครับถ้าท่านหมดวันนี้หมดตรงนี้ปั๊บพรุ่งนี้ท่านถึงจะได้รับประทานนะครับเราจะมีเครื่องดื่มต่างๆนะครับเย็นเจี๊ยบอากาศร้อนวันนี้ก็มาเครื่องดื่มได้อันนี้ก็เจ๊ออนคลองวาน เจ๊ออนคลองวานมาจากไหนมาจากคลองวานนะเจ๊ออนนี่นะ บ้านอยู่ไหนออน ข้างคลองวานอ๋อ
อะไรเพิ่มอีกไหม
เจ๊ออนมาขายขนมเนี่ย นะครับมันเดือดร้อนช่างไฟผม
ข้างในผมตัวอย่างไหม
มันเหนื่อย
ชนิดได้เนี่ยได้
ช่างไฟจะลาออกก็ได้นะ
แต่ถ่ายถังเนี่ยเดี๋ยวไปทิ้ง
ลาออกเดี๋ยวหาเจ้านายใหม่ให้ อ้าวมาอุดหนุนครับวันนี้มีอะไร ขนมโคขนมโคตอนนี้หากินยากนะครับขนมโค แล้วนี่อะไร สาคูบัวลอยแล้วก็ยังมี ของแพงกะทินะเป็นขนมโบราณจริงๆขนมโคนี่หากินยากนะครับก็มาอุดหนุนกันครับของแพงกะทิก็หายากอากาศร้อน นิดๆใส่น้ำแข็งก็เนี่ย ไม่ใส่น้ำแข็งนะครับอันนี้นะครับก็นะครับเป็นขนมโบราณเดี๋ยวต่อไปนี่
ก็เขาจะใส่ผักเยอะนะฮะ
จะเข้าเป็นอะไรนั่นแล้ว ก็สังกัดโอท็อปเป็นโอท็อปก็เรียกอะไรโอท็อปชวนกิน
มีผักชีมี ใบ สะระแหน่
ครับ
มีหัวหอมแล้วก็มีแครอทนะ
เอานี่ก็มานี่เลยครับนพรัตน์เจ้าทองอีสาน
สามอยู่ไหมจ๊ะ
องครักษ์ไส้กรอกอีสานก็ประจำตลาด
มะม่วงข้าวโพดไข่แข็งเนาะเผ็ดกลางปลาร้าได้นะ
สองตลาดเลยทั้งตลาดประชารัฐที่ชายทะเล แล้วก็ตลาดประชารัฐที่หน้าอำเภอสองที่นะครับก็มาประจำกันอยู่นี่ไส้กรอกอีสานทอด นะครับราคาชิ้นละ5 บาทนะครับชิ้นใหญ่ๆมีทั้งไส้ถั่วหมูหรือจะเป็นหมูเปรี้ยวหมูวุ้นเส้นมีจำหน่ายที่นี่นะครับก็มาอุดหนุนกัน แล้วก็ยังมีบ้าบิน เป็นขนมบ้าบินโบราณของเรานะครับบ้าบินมะพร้าวนะครับก็ราคาชิ้นละ
ได้เนาะ
โอ้ยหารไม่ถูกนะ6 ชิ้น10 บาท6 ชิ้น20 บาทนี่คิดเอาเองนะครับ
โหแดดลมค่อยชั่ว
ชิ้นละ3 ชิ้น10ชิ้นครึ่งก็ 15ชิ้นครึ่งก็5
ตอนนี้แดดแรง
บาท อย่างนั้นไหม เราก็มาดูครับเป็นขนมโบราณของเราอันนี้ก็เน้นของโบราณครับเขาเรียกอะไร พี่นักเปลี่ยนเป็นอะไรขนมบ้าบินหอเจ้าเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับเป็นบ้าบินจากมะพร้าวอ่อนของเรา
เป็นไงบ้างประกบไปออกรายการมา โอเคไหม
คะ
มาเจ้านี้
รายการอะไรนะ
รายการนี้สามครั้งแล้ว
ก็เป็นกาแฟโบราณ จะตั้งชื่อสัก
The Social Show เหรอ
ใช่
ทีนะ
The Social Show
เดี๋ยวกลับไปได้นั่งตั้งชื่อเลยนะ
ไปสามรอบแล้วรายการนะ
<laughs>
กาแฟโบราณอะไรอะไรหลวงอะไรนะ
อะไรนะน้องพิธีกรน้องชื่ออะไรนะน่ารักนะ
ตั้งชื่อร้านกาแฟเลย
พิธีกรก็มีหลายคน
อ๋อเหรอ
นะครับเป็นกาแฟโบราณครับอันนี้ก็ประจำอยู่ที่
เออแต่เมื่อวานนี้โอเคอยู่ เขาพูดดีนะพิธีกรรายการ
ตลาดประชารัฐ
The Social Show
เมื่อวานนี้ชื่อเผา
คนไทยยิ้มได้ที่ชายทะเลเช่นกันนะครับมีทั้งกาแฟ
เหรอ น้องเผา
ชื่อเผาแต่เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆแบบพิธีกรเนี้ย
ร้อนกาแฟเย็นชานมชาเขียวชาดำ
อ๋อนี่ของพี่โจ
นะครับหรือจะเป็นน้ำผลไม้โซดา
ซีอยู่ไหมจ๊ะ
ของพี่เอง
แดงโซดาน้ำเขียวโซดา
ยำหอยแครง
พี่โจใช่ไหม
ชามะนาว
ยำหอยแครง
หอยแครงข้าวโพดปลาร้าเยอะๆเผ็ดไหมพี่โจ
ชาน้ำผึ้งมีจำหน่ายที่นี่
ใช่ใช่เผ็ดกลาง
นะครับอากาศร้อนก็ลองเข้ามานะครับ
เผ็ดกลาง
ซุปตาข้าวแกงวันนี้ข้าวแกงหมดหุงไม่ทันก็เอาข้าวสารมาขาย
กินทีไรก็เหงื่อ แตกทุกทีกินยำป้ากบเนี่ย แต่ก็อยากกินนะครับ
ขายเป็นข้าวสารไปเลยแล้วไปหุงกินเอาเองเป็น
แต่เมื่อวานทำน่ากินนะเห็นรายการนะ
เออ
ข้าว
น่ากินนะ
เออเออของสดมากเลยอ่ะ
ขนมจีนครับข้าวไรเบอรี่
สีสวยแบบว่า
สีสวย
นะครับมีทั้งข้าวไรเบอรี่ข้าวสามสี
อันนี้เราต้องขนไปเองหรือว่าทางนู้นเขาเตรียมให้
เราเตรียมไปเอง
สำหรับข้าวแกงตอนนี้ก็
เหรออ๋อเราต้อง
เราเตรียม
เหลือแต่ไข่
เตรียมไปเอง
ของไปเอง
พะโล้แล้วนะหมดแกงหมดเหลือไข่พะโล้อย่างเดียว
ถามว่าได้มันได้ไหม มันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราก็ได้
นะครับขนมจีนเล็กน้อย
อ่า
คนรู้จักเยอะมากขึ้น
ขนมจีนนี่ก็อะไร
ได้คนรู้จักเยอะนะครับ
คอปลาเค็ม
ตรงนี้มันเป็น
นะครับก็มาอุดหนุนครับ
รายการ Social Show คนดูเยอะนะครับ
สำหรับน้ำ
ก็
เมื่อวานนี้
มาเป็นน้ำสมุนไพร
ใช่พี่โตแป๊บ
คนดูเยอะ
นะครับเป็นน้ำ
ไปมาแล้ว นั่นนะ
เอาเยอะแตกไปด้วยนะอ๋อตอนนั้นนะ
น้ำอะไรนะ น้ำฝางน้ำจาก
ก็ไปออกกันหลายคนนะสำหรับคนที่ขายยำ
ฝางน้ำฝางน้ำ เก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบมีจำหน่ายที่นี่นะครับอันนี้ก็จากบางสะพาน นะครับจากสะพานมีเฉาก๊วย เป็นเฉาก๊วยนมสดคาราเมลนะครับอันนี้ก็จากอำเภอ
ใส่ข้าวโพดใส่ข้าวโพดอย่างใส่อย่างเดียว
ครับโจพี่มา
บางสะพาน มาร่วมออกบูธกับเราที่นี่
อร่อยไหม
พี่ใส่ปลาร้าแล้วใช่ไหม
นะครับเรายังมีทุเรียน
ใส่แล้วเอาอะไรซื้อเปล่า
ที่เป็นทุเรียนหมอนทองจากบางสะพาน นะครับ
เป็นไง
ใส่ปลาร้าหน่อย
ทุเรียนหมอน
ใส่
ปลาร้าเนาะ
ทองจากบางสะพานอันนี้สุกแล้วนะ
อีก เออนั่นแหละใส่ไปเลย
สุกไหม
นัวๆไปเลย
สุกแล้วพร้อมรับประทานหรือจะเอาที่แกะแล้วนะครับในราคาจานละ
อืม
เริ่มต้นที่ 250 บาท
ใส่นิดนึงพอ
อันนี้โลละเท่าไหร่
นิดนึง
120เป็นลูกหรือโล โลนะต้องเขียนกิโลละอันนี้ไม่ได้เขียนนะกิโลละ
เอา
ใส่ผงฟูหน่อยจะได้หัวล้านๆ
120 บาท ทุเรียน
อ่ะ
แบบนี้มีกล้วยเล็บมือนาง
อัดเข้าไป
นะครับกล้วย
นี่
ชอบใช่ไหม
เล็บมือนางก็เป็นกล้วยเล็บมือถุงละ20 บาท ใหญ่ๆนะครับหรือจะเป็นกล้วยหอมกล้วยหอมก็ 15 บาทเท่านั้นนะครับก็
แครอทไม่ใส่ ไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว
ใส่ปะ
มาอุดหนุนกัน
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว
อันนี้ก็เจ้าเก่านี่ปราชญ์ชาวบ้านของเราเป็น
อร่อยอาจารย์ปะ
นะ
ปราชญ์ชาวบ้านของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อันนี้ก็ลุงธง
จานตวงครับ นี่ฝีมือประกอบนะ
ลุงธงนี่ก็อะไรเป็นปราชญ์ชาวบ้านมีฝีมือในเรื่องการจักสาน
เดี๋ยวผมจะลองไปชิม
นะครับปลาตะเพียน สานเป็นปลาตะเพียนกุ้งหอยปูปลามีหมดแน่
หามุมก่อนหามุมก่อน
เนี่ย
มีหมด ที่สำคัญ
นี่โอ
สารต้นมะพร้าว
้สุดยอดนี่ไงสุดยอดสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มะพร้าวนี่เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบนะครับลุงธง
ยืนกินตรงนี้เลย
สานเอา ไปสานจากต้นมะพร้าว อันนี้ก็เป็นที่ระลึกได้นะครับเอามาดูกันครับสำหรับลุงธง
เอาช้อนก่อนเอาช้อนก่อนเอาช้อนก่อน
นี่ก็มาจากอ่าวน้อยเช่นกันนะครับมีวันนี้อะไรเป็นร้านผลไม้สดนะ
นี่
แต่ก็ยังมีผลไม้กวนมีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นมะม่วงกวน
ผมชอบกินข้าวโพดนะ
ครับเป็นมะม่วงกวนหรือจะเป็นมะม่วง ลูก มะม่วงอันนี้อะไรนะ โชคอนันต์หรือจะเป็นเขียวใหญ่ มีจำหน่ายเขียวใหญ่โลเท่าไหร่โลละ30ใช่ไหม30เท่านั้นฝรั่งกิมจูก็30หรือจะเป็นผักสด
ปลานัว
ผักกะหล่ำปีผักคะน้าผักชีฝรั่ง หรือจะเป็นพริกขี้หนูก็มีครับถั่วฝักยาวก็มาจำหน่ายมาซื้อหากันได้ที่นี่นะครับ
วันนี้ลวกค่อนข้างสุกนะ
เมื่อเช้านี่มาจากราชบุรีมาไกล
หอยแครงนะครับ
ไกลกว่าน่านนะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม น่านนี่ มาจากน่าน
หอยแครงที่นี่เขาจะแกะให้นะ
แต่ก็กินวิ่งไปน่านได้ย้อนกลับไปประจวบนะมายังไง
ไม่ได้กินทั้งเปลือกนะ
วันนี้คน FC เรียกร้องอยากให้ใส่อก
นะครับก็จำหน่ายหมอนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนขิดหมอนหนุนวันนี้หมอนขิดมีไหมมีมานะครับมีหมอนขิดหมอนหนุนหมอนข้าง
FC บอกพระพออยากให้ใส่อกก็ใส่อกมาเลยเห็นไหม
นะครับ เป็นหมอนที่ยัดด้วยใยโพลีนะครับ มีทั้งใยโพลีมีทั้งนุ่มก็มีนะมีทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ถ้า อยากจะนอน
แซ่บ
พี่โยเจนนี้พี่โจสั่งยำหอยแครงข้าวโพดจ้ะ
นุ่มอยากจะย้อนยุคนอนนุ่มก็มาได้นะครับหรือจะเป็นน้ำสมุนไพรนะครับเป็นน้ำว่านหางช้างน้ำจากว่านหางช้างน้ำจาก หญ้าลีแพน้ำจากเขาย่านางนะครับมีจำหน่ายที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีน้ำพริก
หลังจะเสียงดังนิดนึง
พี่เอ็มมาใส่แล้ว
เพราะเขามีงานโอท็อปอะไรไม่รู้ฮะ
น้ำพริกตาย่างน้ำพริกกระต่ายนะครับมาอุดหนุนที่นี่ครับ แล้วก็มีไม้กวาดมีไม้กวาดนะครับ
สวัสดีจ้า
มีไม้กวาดดอกหญ้า
แซ่บนัว
ไม้กวาดดอกหญ้านะครับก็มาอุดหนุนกันนะครับหลังจากเดินเที่ยวเมื่อยไหม เดินซื้อสินค้าเมื่อยเหนื่อยไหมโอ้โหป้าพรนวดไทยวันนี้มีมานวดเรียบร้อยนะครับ
รสชาติไม่เหมือนใครนะ รสชาติจะออกแบบยำแบบบ้านๆด้วยซ้ำไป
อ๋อนี่มาใหม่นี่อายุเท่าไหร่18 18นะครับ
อร่อยเลยนะ
อายุ 18นะครับแต่ว่าฝีมือ18นี่หมายถึงว่าประกอบอาชีพการนวดมา18
อ้าว
น่าเกลียดป่ะถามก่อนวันนี้
ปี นะครับอายุราชการ18 ปี
น่าเกลียดไหมถามก่อน
นะครับแต่อายุจริงๆเท่าไหร่ไม่รู้
น่าเกลียดไหม
นะครับอันนี้ก็เป็นหมอนวดคุณภาพครับหมอนวดที่ว่า มีประสบการณ์มาหลาย
เดี๋ยวว่า
น่าเกลียดไหม
ปีนะครับมานวดอยู่กับป้าพรมีหลายท่านนะครับ
เขาไม่ไปทำงานเหรอเนาะ
มาประจำอยู่ที่นี่เป็นหมอนวดแผนไทยที่ได้รับการ
จด
ฮะ
รับรองจากสภาแพทย์แผนไทยนะครับ มานวดกันชั่วโมงละไม่เท่าไหร่ครับ150ใช่ไหม ชั่วโมงละ150เท่านั้นนะครับมีทั้งนวดตัวนวดฝ่าเท้านวดบ่านวดคอนวดไหล่นวดเฉพาะที่อะไรครับมาที่กันก่อนนะครับลูกค้าก็กำลังจะขายเครื่องเสียงนะครับคุณรอด
กินน้ำจะหยุดไม่ได้นะ
เขาไม่อยู่แล้วไม่อยู่ขาย นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ขอเชิญชวนให้ท่าน แวะเข้ามาครับมาเยี่ยมมาชมนะครับตลาดนัดชุมชนตลาดนัดตลาดเขาเรียกตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ นะครับแล้วก็ท่านที่มาก็บอกกับเราต่อไปครับเราจะอยู่กัน5
แซ่บนัว
วันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ต้นเดือนจะไปจนถึงวันศุกร์ของทุกเดือนนะครับเราก็จะมีนี่จะมีผู้ประกอบการจะหมุนเวียนกันมาครับหมุนเวียนกันมา จากต่างจังหวัดมาจากทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน
เซิร์ช
ทุกภาคจะมาที่นี่ อย่างแผงสีชมพูนี่ก็เป็นสินค้าเป็นอาหารจากบ้านเราเนี่ยนะครับ
ปากกาแดงปากกาแดงให้ใครไป
เขียวต้นใหญ่นี่ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ยังมีการละเล่นนะครับการละเล่นของเด็กนะครับพาลูกพาหลานมาสนุกสนานเฮฮานะครับไม่ว่าจะเป็นสปริงบอร์ด หรือจะเป็น
แล้ว
บ้านลม
สั่งให้ปูแช่เย็นใช่ไหม
บ้านลมสไลเดอร์นะครับมี
แล้ว
ไว้บริการลูกหลานของท่านก็มาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมนะครับล่าสุดนี้ก็บ้านลมกำลังขึ้นนะครับ
ก็มา
ทำไมปูไม่ลงถัง ทำไมไม่ลงถังให้ อธิบายทำไมปู
สปริงบอร์ดที่ขึ้นเสร็จแล้วบ้านลมกำลังกลางครับเดี๋ยว
แม่บอกว่าปู
ก็
กินแล้ว
ให้
ขอ
มันหยุดไม่ได้นะครับ
ปูมาใส่โฟมตัวหนึ่งใช่ไหม
บริการท่านก็ประมาณสัก
ใส่โฟมแม่แล้วเสร็จแล้วปูใส่โฟมมามีตัว
ทุ่มหนึ่งที่น่าจะทำการบริการได้นะครับ
แม่บอกว่าให้ปู
สำหรับผู้ประกอบการของเรานะครับก็ขอความกรุณาครับว่าเดี๋ยวไปจอดไว้ด้านหลัง
ใส่โฟมนี้ตัวหนึ่ง เพื่อให้ได้ 23ตัวให้เหลือในรัง 30ตัว
ด้านหลังอำเภอนะครับ จอดด้านหลังอำเภอเลยนะครับ
ใช่ไหมแม่อธิบายอย่างนี้ไหม
เพื่อ เราสงวนที่ไว้ให้กับ
เซิร์ชที่เซิร์ชได้ยินอย่างนี้เพราะเซิร์ชหูไม่
ลูกค้านะครับและแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมมาชมงานของเรา
ใช่ไหม ถ้าแม่ลิฟต์ไปให้เซิร์ชได้โทรศัพท์
ที่จอดรถ
เอาไหม
ไม่มีที่จอดรถแต่ถ้ารถไม่มีที่จอดก็เดินกลับ
สติเวลาแม่สั่งงานเซิร์ชต้องหยุด
โอเคนะครับ
บ้านแล้ว
ออกจากเกมและฟังแม่
สุดยอดจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
และฟังที่แม่อธิบายฟังที่แม่สอน
ช่วงนี้ก็ฟังเพลง นะครับฟังเพลงฟังเรื่อง
SunitJo Travel Channel ครับ
ไม่ใช่เซิร์ชจะแค่ฟัง
ของกัน
ยำ
แป๊บ
ครู่นะครับ
หอยแครง
ๆรู้ไหม
รสม่วงนะครับจาก
ครั้งนี้จะไม่มีการลิฟต์แต่ถ้าครั้งหน้าคุณ
ป้ากบนะครับ
นักร้องว่างไงนักร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวนักร้องของเราก็จะมาร้องเพลงให้ท่านฟังนะครับกราบเท้าย่าโม
เวลาน้ำเขาทันไหม
ซุปตา
แล้วเขากินน้ำอะไร พ่อไปสั่งน้ำ ใช่ค่ะ เอาจานที่จอง